Schau mal, wie der Ast runterhängt.
ชูมือจูงมือ
Schau mal, wie der Ast runterhängt.
Ja, Trana, hast du gesehen? Schön. Gefällt mir hier. Wie,
Ja.
wie hier
Mhm.
unten. มาทำการถนอมอาหารกันช่วงนี้ช่วงถนอมอาหาร ทั้งผักทั้งผลไม้ วันนี้ถั่วพรุ่งนี้อาจจะเป็นมะเขือเทศ <laughs> ยายว่าจะดองเดี๋ยว รอบหลังดอง ดองไว้สักชุดหนึ่ง อันนี้ต้มก่อน ตัดหัวตัดหางแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆ อย่างที่ยายเคยทำให้ดูนั่นแหละเพื่อนๆ นี่นะคะยายจะต้มไว้ลวกๆไว้ สักหน่อยหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าสวนไปรดน้ำผักแล้ว ต้องรดไว้เยอะๆเพราะว่าสองวันพรุ่งนี้มะรืนนี้มันร้อนจัด มาไปเก็บมะเขือเทศมาทำสลัดให้แฟนยายด้วยตอนเย็น ต้มให้มันเดือดแล้วก็พักไว้เดี๋ยวเย็นค่อยเอาใส่ถุงไปแช่
Ja.
สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
Hallo.
เดินชมสวนกันตอนเย็นๆนะคะเพื่อนๆ เดินชมสวนตอนเย็นๆ โอ้ sieht gut aus ไหมมัน
Ach klar.
<laughs> บอกเขาว่า โอ้ ดูสวยดี เขา <laughs> บอกเขาว่าดูสวยดี <laughs> เขาไม่อยากให้ถ่ายเขาเดินชมสวนตอนเย็นๆ กระเป๋า กระเป๋าเดินทาง
Schau mal, wie der Ast runterhängt.
ชูมือจูงมือ
Schau mal, wie der Ast runterhängt.
Ja, Trana, hast du gesehen? Schön. Gefällt mir hier. Wie,
Ja.
wie hier
Mhm.
unten.
Kannst du da ein Haus bauen dir da, wie ein Iglo.
Ich, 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 Iglo, Iglo.
Kannst du Kerzen.
Ah, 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 ah.
Da ist schon einer abgebrochen.
หักหัก
Apfel, ha?
แล้วเพื่อนๆหักแล้ว ดูเอา <laughs> เจ้ามา ดูเอา
Langfahren können wir immer nicht.
Ja, wir kann nicht jeder Bäume retten und sowieso mir alle essen kann nicht kann nicht machen.
Klar. Aber was ich mache das nächste Mal hier wegsägen dort.
กิ่งเล็กนิดเดียวแต่ว่าสุดยอดเพื่อน อันนี้ก็โอ้โห แฟนยายบอกปีหน้าแกจะตัด เนี่ยให้มันเหลือสั้นๆ เหลือสั้นๆ ตัดแค่นี้ออกให้มันเหลือติดกับต้นเลย มันก็หวานแล้วเหมือนฝรั่งแต่มันแข็ง
Aber wie der Ast auch hier runterhängt. Der da. Wie der.
Das ist hier extrem viel.
Ja. Der Pfirsichbaum sieht gut aus von jetzt, nicht? Von hier. Sieht gesund aus von hier.
อืมหวาน
Sehr, sehr klein.
Trotzdem viel runter. Ja.
Ja, das ist okay, wenn welche runterfallen. Zu viel. Zu trocken, zu viel.
อืมตอนกลางวันยายถ่ายไปแล้วแต่มันไม่รู้มันชัดเปล่า อากาศดี Du schon gesehen, was ich gesagt hier, du hast gesagt nicht gesehen, dort hat sie, was ich gebraucht.
Ja, ja, hab's gesehen.
Okay. Aber wie Stroh hier. Laufen wie Stroh.
Ja. Ja. Und jetzt Farbe hätte ich auch ein Problem. Das bisschen Grüne. Und dann weggefressen Grüne, wächst nichts mehr.
Weiß nicht.
Auch sehr.
ทีนี้ก็มากินกัน กินผลไม้กัน แฟนเดินมาถึงต้นนู้นละ ดูเนื้อมัน ทำไมมันไม่ชัดเลยอะย้อนแสง ข้างล่างเหยียบ เหยียบผลไม้อืมไม่ต้องกินเลยข้าวมันย้อนแสงมันไม่ชัดนะเพื่อนๆ ต้องถ่ายให้ดูแบบนี้ โอ้โหให้ดูข้างล่าง <laughs> แฟนยายเดินไปก่อนละ ไปถึงไหนถึงไหนละแฟนยาย ยายก็มัวแต่ถ่ายรูปเมื่อกี้มัวแต่ถ่ายรูป รีวิว <laughs> หน่อมั่งร่วงมั่งนี่เริ่มร่วงแล้วนี่ ร่วงมั่งกินมั่งอืมอืมอืมมาพันนี้ลูกใหญ่ แต่น่าเสียดายสุกมานอน อืมอันนี้ก็มีนอนแล้วล่ะเนี่ย อืม ได้กินหรอก อันนี้ก็น่าจะมีแล้วเนี่ย สวยเนาะ อืม แต่เราก็เลือกกินได้ เห็นไหม หนอนมันไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรหรอก โอ้ย นี่ โอ้ เป็นอะไรล่ะร่วง โอ้ยนี่ ร่วง โอ้ยนี่ร่วง นู่นอีกอันหนึ่งอะไรยังไม่ถึงไหนเลยร่วงแล้ว มันโดนอ๋อมันเจอแมลงเจาะนี่ เดี๋ยวเอาไปตัดดูเพื่อนๆ มันเป็น นี่อันหนึ่ง ดูดิ นี่ เดี๋ยวลองไปตัดดูเพื่อนๆ เห็นไหม มันหวานแล้วนะเนี่ย แต่แค่มัน มันยังแข็งอยู่ มาทีนี้ก็มาเก็บมะเขือเทศกัน จะไปทำสลัดให้แฟนยาย เก็บมะเขือเทศไว้ก่อนเดี๋ยวรดน้ำเดี๋ยวมันเปียก นี่อันนี้เริ่มสุกตามมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือวันไหนยายมาเก็บไปถนอมอาหารอีกเดี๋ยวยายเอาไปต้ม เอาไปต้มผสมกันเนาะ อันลูกเล็กก็พรุ่งนี้ พรุ่งนี้น่าจะแห้งที่ยายตากไว้แต่ยายจะมาเก็บไปตากอีก ตากไปเหลือนิดเดียว ตากรอบแรกกินจะหมดแล้ว <laughs> ตากรอบแรก ไปนี่แค่นี้ก็พอละ อ๋อนี่อันหนึ่งเห็นมันใหญ่ ปีนี้มะเขือเทศ เอ่อสุกไว มันร้อนปกติมันจะอยู่ในต้นได้นานนะ ยาย จะเก็บแค่พอกินพอกินมันก็อยู่ในต้นได้นานปีก่อนๆนู้นเพราะอากาศมันไม่ร้อนมันก็อยู่ได้นาน ปีนี้อากาศร้อนมันสุกเร็ว โอ้ยไม่ได้เอาอะไรมาตัด นี่ นี่อันนี้ ต้นไหนนี่อ๋อต้นนี้นี่นะ ต้นที่ว่าหนูกัด ไม่เป็นไรหรอกมันเริ่มแดงแล้ว ไม่ได้ก็แค่ยอดข้างบนเนาะนี่ค่ะนี่เหมือนกัน พวกที่แดงแดงแล้วนี่ได้หมดแต่นู่นยอดข้างบนไม่ได้ นี่ก็ช่างมันเถอะเนาะ ไปเดี๋ยวเอาใบผักหน่อยเอาไปให้ไก่ไปเก็บไข่ก่อน เร็วเนาะแป๊บเดียวสามวันอีกแล้ว ยายบอกแฟนยายว่า เก็บไข่อีกแล้ววันนี้ แฟนยายว่าเขาไม่เชื่อ <laughs> บอกไม่เชื่ออะไรเมื่อกี้ยายมาเอ่อเก็บผักเมื่อตอนกลางวันยายมาส่องดูแล้วยายก็ไม่แน่ใจเหมือนกันยายมาส่องดูแล้ว สามวันอีกแล้วไวไว นี่ได้แล้ว อาหารวันนี้ <laughs> มะเขือเทศสลัด ผัดไข่ใส่แตง ดูก่อนนะยังไม่รู้หรอกยายยังไม่กินอะไรแต่แฟนยายเขาให้ทำ มะเขือเทศสลัดให้เขา จะรดน้ำผักทำไมมันยังร้อนอยู่จังเลยเพื่อนๆทำอะไรอ่ะ จะถอนยาก็ต้องไปเปลี่ยนชุดใหม่ มะเขือเทศค่อยเอา มะเขือเทศค่อยเอา ครุตักรด เดี๋ยวจะรดให้เยอะๆเลยเพราะว่า มันร้อนมากเลยกลางวัน เดี๋ยวขอรดก่อนด้วย นี่เพื่อนๆไปรดน้ำเสร็จแล้ว มืดแล้ว โอ้ยเดี๋ยวนี้มืดไวจัง <laughs> รดน้ำยังไม่เสร็จเลยมืดละ ดูดิ อันนี้สงสัยจะไม่รอดแล้วนี่เหี่ยวเหี่ยว ไปไปไป พี่หมื่นหิวข้าวแล้วนี่ <laughs> นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆเนี่ยช่วงนี้แฟนยายจะมี ทำไมมะเขือเทศสลัดก็จะเป็น แตงกวาสลัดจะมีติดตู้เย็นไว้ตลอดเลยเนาะนี่ ก็จะกินกับพวก หมูรมควันพวกแฮมพวกไส้กรอกพวกอะไรกินกับ ไส้ไอ ขนมปังของเขาอะนะเออช่วงนี้จะไม่กินอาหาร เพราะว่ามันร้อนแต่ว่าพรุ่งนี้นี่ เอามาแล้ว เขาบอกว่าช่วยเขากินหน่อยนะ เนื้อวัว ยายก็เลยบอกว่าเดี๋ยวยายจะแบ่งหน่อย ยายจะไปทำลูกชิ้นไว้กินกับก๋วยเตี๋ยว เป็นเนื้อวัวนะคะ เออ ไปแค่นี้แหละ คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ